น้องๆเยาวชนนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยดาวรุ่งสายเลือดใหม่ติดทีมชาติเป็นครั้งแรกจำนวน แปด คนนะครับที่ทางโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรกับทีมผู้ฝึกสอนเรียกมาเสริมผนึกกำลังกับรุ่นพี่ที่เล่นอยู่ต่างแดนรวมไปถึงผู้เล่นที่อยู่ในสโมสรในประเทศเพื่อเป็นการสร้างกระดูกเสริมประสบการณ์ให้มีความแข็งแกร่งมีความเข้าใจในแผนการเล่นของทีมงานสตาฟโค้ชนะครับรวมไปถึงเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อสอดแทรกและแทนที่รุ่นพี่ในทีมชาติในอนาคตช่องข้างสนามจะพามาดูกันว่าทั้ง แปด คนนี้เป็นใครมาจากไหนและจะก้าวไปได้ไกลเพียงใดในทีมชาติชุดใหญ่วันนี้ช่องข้างสนามจะพาไปดูกันครับคนแรกเราจะไปดูกันนะครับในตำแหน่งหัวเสาน้องแคบหมูสุภาวดีพันวิไลหัวเสาสูงโปร่งเลยนะครับคนนี้เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ น้องอายุ สิบเจ็ด ปีแต่สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรเล่นในตำแหน่งหัวเสานะครับน้องเป็นหลานสาวย่าโมเมืองโคราชนครราชสีมาครับสังกัดสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคน้องมีจุดเด่นที่ความสูงนะครับมีลูกตบที่รุนแรงมีการบล็อกที่ดีน้องแคบหมูเป็นคนที่มีทักษะในการเล่น volleyball ดีมากมีไหวพริบในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีรับรองว่าเด็กคนนี้อนาคตไกลอย่างแน่นอนนะครับยิ่งได้เข้ามาร่วมแคมป์ฝึกซ้อมและถูก train ด้วยฝีมือของโค้ชชั้นยอดรับรองได้ว่าน้องไปได้ไกลอย่างแน่นอนนะครับคนที่สองในตำแหน่งหัวเสานะครับน้องทอฝันนุชนาถหอมพิทักษ์สาวน้อยจากจังหวัดอุดรธานีน้องเกิดวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรปัจจุบันสังกัดอะคาเดมี่สโมสรนครราชสีมามีหลายคนบอกว่าเธอเป็นม้ามืดที่ติดทีมชาติในครั้งนี้แต่น้องนั้นก็เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลที่มีความสามารถโดดเด่นพอสมควรนะครับน้องมีพลังงานตบที่หนักหน่วงมีความคล่องตัวกระโดดได้สูงสามารถที่จะสปริงข้อเท้าได้เป็นอย่างดีนะครับหากสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆรับรองว่าจะเจิดจรัสเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยอย่างแน่นอนครับคนที่สามตำแหน่งหัวเสาอีกคนนะครับได้แก่น้องบีมกาญจนาศรีใสแก้วสาวเมืองย่าโมโคราชบ้านเองนี่แหละฮะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรอายุ สิบแปด ปีนะครับปัจจุบันสังกัดสโมสรนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี จุดเด่นของน้องบีมก็คือการเล่นที่กล้าได้กล้าเสียน้องสามารถกระโดดได้สูงทำให้มีจุดตบบอลที่สูงมากนะครับมีความแม่นยำในการตบแอดเชื่อว่าในอนาคตน้องบีมจะมีความแน่นอนในการเล่นมากขึ้นและจะก้าวเข้ามาเป็นกำลังหลักในทีมชาติในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะครับเรามาดูในตำแหน่ง บี หลังกันบ้างคนที่สี่นะครับก็คือน้องไอซ์ณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์สาวกาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำน้องมีฉายาด้วยนะครับกาบี้น้อยแห่งเมืองน้ำดำจริงๆแอดก็งงนะฮะตอนแรกน้ำดำคืออะไรจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับกาฬก็คือดำสินนี่แปลมาจากคำว่าน้ำกาฬสินธุ์ก็คือน้ำดำนี่เองแหละครับซึ่งเมื่อก่อนถ้านึกถึงจังหวัดกาฬสินธุ์แอดจะนึกถึงอุทยานโลกไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าวและนึกไปถึงวงโปงลางสะออนที่มีพี่อีทลูลูลาล่านั่นแหละครับแต่ต่อไปนี้ถ้านึกถึงกาฬสินธุ์ก็คงจะนึกถึงกาบี้น้อยน้องไอซ์ณัฐมนต์ด้วยเป็นแน่แท้แล้วครับสำหรับน้องไอซ์นั้นอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับสูงถึง หนึ่งร้ ร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร สังกัดสโมสร มหาวิทยาลัยขอนแก่น น้องเป็นคนมีของนะครับ เพราะว่าน้องกระโดดได้สูง มีการสะบัดของข้อมือได้เร็ว มีไหวพริบดี ตีบอลได้ดีมากนะครับ ท่วงท่าสง่างาม อนาคตไกลแน่ๆครับ น้องคนนี้คนที่ห้า น้องสสิ สสิธรเจตะ เล่นในตำแหน่งบอลเร็วนะครับ นี่เป็นช้างเผือกจากแดนใต้ เพราะเธอมาจากจังหวัดสงขลา น้องสสิเกิดเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ เล่นในตำแหน่ง middle blocker หรือบล็อกกลางบอลเร็วนี่แหละครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร สังกัดสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค ซึ่งเป็นแชมป์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกปีล่าสุดนั่นเองแหละครับ น้องสสิคือความหวังของแฟนๆชาวใต้ และแฟนๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอย่างแน่นอน เพราะน้องนั้นมีพัฒนาการที่ดีมากนะครับ มีการบล็อกที่ดี การตีบอลเร็วที่คมมาก น้องใช้ข้อมือได้ดี ไล่บล็อกได้เร็ว คล่องแคล่ว เรียกได้ว่าส่งบอลดีมากนะครับ นี่คือความหวังใหม่ของทีมนักตบลูกยางสาวไทยเลยทีเดียวครับคนที่หก น้องเปียโน ณัฐริกาวสาร น้องเปียโนเกิด สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ อายุ สิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร เป็นสาวจากจังหวัดนครพนมนะครับ ปัจจุบันสังกัดสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค นี่คือดาวรุ่งดวงใหม่ ไล่กันมากับน้องสสิเลยนะครับ น้องเล่นในตำแหน่งบอลเร็ว ตัวบล็อกกลาง น้องเป็นคนที่เล่นเกมบุกได้ดีมากนะครับ เวลาทุบทีนี่ฝังเลยทีเดียว มีความคล่องตัวสูง น้องกระโดดได้สูง สะบัดข้อมือได้ไวมากฝากคุณผู้ชมได้รอดูความสำเร็จในอนาคตของน้องเปียโนกันได้เลย คนนี้ไปได้ไกลอีกคนหนึ่งแน่ๆครับ คนที่เจ็ด คนนี้ติดมาในตำแหน่งลิเบโร่นะครับ หรือว่าตัวรับอิสระก็คือน้องเอ๋ยกัญญรัตน์คำวง สาวจากอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ เกิดเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อายุน้อง สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร น้องเอ๋ยนั้นเป็นตัวรับอิสระที่ทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับ ทั้งรับบอล ขุดบอล ต่อบอล มีความรวดเร็วและคล่องตัวสูง วิ่งทั่วสนามกันเลยทีเดียวนะครับ แอดคิดว่าน้องมีสไตล์การเล่นที่คล้ายกับตำนานเจ็ดเซียน อย่างวันนาบัวแก้ว แม้กระทั่งหน้าตาน้องก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ลิเบโรสาวดวงใหม่อย่างน้องเอ๋ยกัญญรัตน์คำวงครับ และคนสุดท้ายของรายชื่อดาวรุ่งติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกนะครับน้องกาฟิล ณัฐนิชาแซ่เล้า เล่นในตำแหน่งเซตเตอร์นะครับ น้องเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อายุแค่ สิบหก ปีเท่านั้น แต่สูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร น้องกาฟิล เป็นสาวน้องหน้าใสจากอำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย น้องมีการเล่นที่หลากหลายนะครับ ตื่นตาตื่นใจ มีลีลาการเซตบอลแบบดิจิตอลดิจิตอลที่ไม่เหมือนใคร ที่สำคัญน้องเป็นเซตเตอร์ที่ถือว่าสูงมากนะครับ คือสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร ซึ่งดูแล้วน่าจะช่วยในการบล็อกได้ดีเลยทีเดียว น้องเป็นอนาคตดาวดวงใหม่ของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยแน่ๆนะครับ นี่ก็เป็น แปด สาวดาวรุ่งที่ติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกที่ทางโค้ชอ๊อดและทีมงานผู้ฝึกสอนได้ซุ่มดูฟอร์มและเรียกมาติดทีมชาติชุดใหญ่เพื่อร่วมฝึกซ้อมและเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในรายการใหญ่ของปีนี้นะครับเป็นการเสริมสร้างกระดูกและประสบการณ์เพื่อใช้สำหรับทดแทนรุ่นพี่เป็นการวางแผนของสมาคมวอลเลย์บอลไทยที่จะใช้งานผู้เล่นทีมชาติไทย เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับต้องติดตามและให้กำลังใจน้องๆเหล่านี้ว่าจะสามารถเบียดรุ่นพี่เข้าไปมีรายชื่อในการแข่งขันโค้งสุดท้ายของการประกาศรายชื่อของแต่ละรายการได้หรือไม่ช่องข้างสนามจะขอเอาใจช่วยน้องๆทุกคนครับฝากแฟนๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยช่วยคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์หน่อยนะครับเป็นการเอาใจช่วยและให้กำลังใจน้องๆเยาวชนทีมชาติไทยรุ่นใหม่รวมไปถึงให้กำลังใจช่องข้างสนามด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องข้างสนามเพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆขอบคุณที่รับชมครับ